สวัสดีครับ จากดราม่าเก่าในซีเกม 2023 ชาวเขมรได้จะเปลี่ยนชื่อมวยไทยเป็นกุนขแมร์นะครับ ยังไม่ทันจบดีเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มีดราม่าใหม่ขึ้นมานะครับ เป็นดราม่าเกี่ยวกับสงกรานต์นะครับ จากเพจใน Facebook e-book Cambodia นะครับ เขาโพสต์ไว้นะครับ ยูเนสโกเตรียมพิจารณารายชื่อ สงกรานต์ไทยเป็นมรดกโลก ถือเป็นผลงานชิ้นเอกของไทยชิ้นที่ 4 หลังจากโขน นวดแผนไทยและโนรานะครับ ได้ขึ้นไปก่อนหน้านี้ เรามาลองรับฟังความคิดเห็นของชาวเขมรที่มีต่อโพสต์นี้กันนะครับ ความคิดเห็นของชาวเขมรท่านแรกนะครับ เขาเอาสงกรานต์ของเขมรไป ความคิดเห็นท่านถัดไปนะครับ สงกรานต์เป็นภาษาเขมร เหมือนได้ยินข่าวว่าขอร่วมสงกรานต์ด้วย แต่ฉันไม่แน่ใจ จากความคิดเห็นนี้คนไทยก็เข้าไปคอมเมนต์นะครับว่าเป็นภาษาสันสกฤตอย่ามั่ว คอมเมนต์ท่านถัดไปนะครับ เป็นของชาวลาวนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ ผมเข้าใจพวกเขานะ เพราะปัญญาชนส่วนมากในประเทศของเขาถูกกวาดล้างไปหมดในช่วงสงคราม เขาคงทำได้แค่นี้แหละครับ น่าสงสารเขา ความคิดเห็นของชาวเขมรท่านถัดไปนะครับ ประเทศไทยจัดมาหมดแล้ว เทศกาลปีใหม่ เทศกาลเรือ กระทรวงวัฒนธรรมเทคโนโลยีทำไมถึงเถียงเรื่องอำนาจ ความคิดเห็นชาวเขมรท่านถัดไปนะครับ ถ้าเรายื่นไปบ้าง บางทียูเนสโกอาจจะพิจารณาประเทศใดประเทศหนึ่ง แต่ฉันเชื่อว่าเขมรต้องมีหลักฐาน และมากกว่านี้มันอาจจะมีความหวัง ความคิดเห็นของชาวเขมรท่านถัดไปนะครับ ศิลปะป้องกันตัวเขมรควรอยู่ในมรดกโลก เพราะเราคือเจ้าของมวยฟรีสไตล์นี้ เห็นได้ชัดว่าเรามีหลักฐานมากมายเกี่ยวกับวัด และฉันเชื่อว่าถ้าเรายื่นไปยังยูเนสโก เราจะเป็นเจ้าของศิลปะการป้องกันตัวนี้อย่างแน่นอน และโลกจะรู้จักเรามากขึ้นเรื่อยๆ ความคิดเห็นของชาวเขมรท่านถัดไปนะครับ ถ้ามีหลักฐานชัดเจน แปลว่าเราสามารถเป็นเจ้าของเดิมได้ ประเทศไทยและพม่าจะเป็นโจรที่จับตัวกันได้ไหม เราสามารถยืนดูเจ้าของเดิมได้หรือไม่ โปรดดำเนินการ ความคิดเห็นของท่านถัดไปนะครับ อย่าบอกว่าเรามีหลักฐาน เมื่อเขาเอามันไป เราจะปกป้องมัน ความคิดเห็นของท่านถัดไป พี่ชาย ประเทศไทยมีมรดกโลกทั้งหมดเท่าไหร่ ความคิดเห็นของท่านถัดไปนะครับ กินส้มตำไทย เพราะที่กัมพูชาเขาฮิต ถ้าไม่ใช่แบบไทยก็ไม่กิน ความคิดเห็นของท่านถัดไปนะครับ ปล่อยเขาไป ถ้าเราอยากแต่งหน้าเหมือนคนไทย ความคิดเห็นของท่านถัดไปนะครับ ชาวเขมรเตรียมขึ้นทะเบียนคนจน เพราะกินเหล้าในรายการมรดก ความคิดเห็นของท่านถัดไปนะครับ ช่วงสงกรานต์เป็นของบรรพบุรุษชาวเขมร จากคอมเมนต์นี้นะครับ ก็มีชาวไทยมาตอบนะครับ การศึกษาที่เขมรคงล้าหลังมาก ประชาชนถึงได้แยกวัฒนธรรมไม่ออก แล้วก็มีคนไทยมาคอมเมนต์ตอบอีกนะครับว่า เป็นของอินเดียต่างหากไทยอีกท่านหนึ่งก็มาตอบนะครับ ฝรั่งเขายังรู้เลย คนไทยอีกท่านหนึ่งก็มาตอบนะครับ ผมจะบอกว่า คุณฝันไปหรือเปล่า ฮ่าฮ่าฮ่า ผู้แสดงความคิดเห็นนี้ก็มาตอบกับคนไทยนะครับว่า โจรกำลังหลับอยู่ในความกลัว คนเขมรคนนี้ก็มาตอบกลับอีกนะครับ ว่า โจรไทยหลบไป คนนี้ก็มาตอบคนไทยอีกนะครับว่า เราไม่ปราณีโจรที่มาขโมยของบรรพบุรุษเขมร คนนี้ก็มาตอบอีกนะครับว่า โจรไทยกลัว รู้ว่าไม่มีทางขโมยทุกอย่างที่เป็นของตัวเอง คนนี้ก็มาตอบคนไทยอีกนะครับว่า สงกรานต์เป็นของเขมร โจรไทยอย่ากลัว ความคิดเห็นของชาวเขมรท่านถัดไปนะครับ ของเราเหรอ ความคิดเห็นของท่านถัดไปนะครับ คิดจะทำสิ่งใหม่ๆดีกว่า ความคิดเห็นของท่านถัดไปนะครับ ไม่มีอะไรแปลกสำหรับเขมร รัฐมนตรีเขมรไม่ว่าง นอนอยู่ ความคิดเห็นของท่านถัดไปนะครับ กรวดน้ำให้กันเขมรไม่มี มีแต่รดน้ำ ทาแป้งกันเขมรไม่มี มีแต่พม่า ความคิดเห็นของท่านถัดไปนะครับ เขมรอยู่ข้างหลังไทยเสมอ ไทยเตรียมส่งศิลปะการป้องกันตัวไทย ปีใหม่ไทย และวัฒนธรรมอื่นๆไปยังยูเนสโก ใครจะจดจำได้ก่อนกัน ความคิดเห็นของท่านถัดไปนะครับ มีเด็กไทยคนหนึ่งบอกว่าสงกรานต์เป็นของพม่าไม่ใช่เขมร ตอนนี้ประเทศไทยอยากขโมยของพม่าไปไว้ที่ยูเนสโก ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นของท่านถัดไปนะครับ ใส่ส้มตำแบบไทยๆด้วย ความคิดเห็นของท่านถัดไปนะครับ นั่นแหละชาวเขมร ความคิดเห็นของท่านถัดไปนะครับ ไทยแลนด์เท่ากับสงกรานต์ กัมพูเดียเท่ากับโชนชนำทเมย ความคิดเห็นของท่านถัดไปนะครับ ดังนั้น หมายความว่าประเทศไทยเป็นเจ้าของมันหรือไม่ ความคิดเห็นของชาวเขมรท่านถัดไปนะครับ ดูนั่นสิ ขโมยมันทั้งหมด ความคิดเห็นของชาวเขมรท่านถัดไปนะครับ แล้ววันเขมรล่ะ ความคิดเห็นของท่านถัดไปนะครับ กระทรวงวัฒนธรรมดูประเทศเพื่อนบ้านหน่อย กำลังเอาไปหมด ความคิดเห็นของท่านถัดไปนะครับ แล้วยูเนสโกไม่ดูประวัติศาสตร์ล่ะ ความคิดเห็นของท่านถัดไปนะครับ ปล่อยให้เขาเอาไป เพราะเราไม่แคร์ ความคิดเห็นของท่านถัดไปนะครับ พวกเขาเพิ่งเตรียมพร้อม กัมพูชามีตำแหน่งที่ดีกว่าประเทศไทยควรมี ความคิดเห็นของท่านถัดไปนะครับ สงกรานต์คือคำไทย คำเขมรคือโจรชนำทำไม ความคิดเห็นของท่านถัดไปนะครับ เราต้องลงทะเบียน รอยสักและเพลง เพราะพวกเขาต้องการลงทะเบียนด้วย ความคิดเห็นของท่านถัดไปนะครับ เราควรขอร่วมเทศกาลด้วย ความคิดเห็นของท่านถัดไปนะครับ พม่ายังมีปฏิกิริยาต่อสิ่งนี้ เพราะมีน้ำสาดด้วย ความคิดเห็นของท่านถัดไปนะครับ ทำไมเราเงียบจัง ครับ และนี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนของชาวกัมพูชาที่มีต่อสงกรานต์นะครับ ที่มีต่อไทยนะครับ ฝากท่านกดติดตามกดถูกใจให้กับ comment hot ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ